เป็น replica ตัวนี้นะคะกลิ่น Matcha Meditation ให้รู้ว่าใช้บ่อยแค่ไหน หมดไปเกินครึ่งแล้ว ซึ่งราคา น่าจะเป็นตัวที่แพงที่สุดที่มีเลยนะจะประมาณ5,000ปะวะแพงอะเออหมดไหมหรืออะไรถึงแบบตัดสินใจซื้อ แต่ก็ กลายว่าชอบกลิ่นนี้มากนะคะ คือมันมีความเป็นแบบมัทฉะลาเต้นมนมอะไรเงี้ย จะออกติดหวานนิดนึง แต่แบบไม่ได้หวานเลี่ยน แต่ต้องบอกก่อนนะว่าฉันก็แบบไม่ คือฉันอะฉีดตัวนี้บ่อย แต่ปกติฉันก็แบบรู้สึกเสียดายนิดนึงฉันก็จะไม่ได้ฉีดเยอะมากอะไรเงี้ย แต่วันนี้คือฉีดเยอะมากเพราะว่ารู้ว่าต้องออกไปข้างนอกนะคะ ก็คือ แบบจึงจึงจึงข้างหลังแขนอะไรเงี้ย น่าจะแบบ6-7ทีอะเออ แต่กลิ่นก็คือติดยัน4 ทุ่มนะคะ มันก็คุ้มกับที่ฉีดไปแหละ แต่ว่า ราคาก็คือ แรงจริง ถามว่าหมดแล้วอยากซื้อไหมก็อยากซื้อนะ แต่ว่า รอบิล duty free หรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ย เออ แล้วความพีคคือฉันอะเคยไปดู duty free ที่สุวรรณภูมิเว้ย เพื่อไปลองดูว่ามันจะมีกลิ่นนี้ไหม แล้วมันไม่มีกลิ่นนี้กลิ่นเดียวอะมันมีกลิ่นอื่นแต่มันไม่มีกลิ่นนี้ค่ะ ฉันก็แบบอะไรวะ คือไม่มีกลิ่นที่ฉันอยากได้ ต้องบอกก่อนว่าปกติมันจะเป็นสีเขียวใสๆนะคะ แต่ตอนที่ทรายได้มามันก็แบบไม่ใช่เขียวแล้วอะเออ สีมันเพี้ยนไปแล้วนะคะ ก็เข้าใจได้ แต่ก็ตอนแรกก็แบบตกใจว่าได้ของปลอมเปล่า แต่ก็สั่งจากแบบ King Power หรืออะไรเงี้ย ก็เลยไม่น่าปลอม แต่สีมันน่าจะแบบ เออ เก็บไว้สักพักแล้วสีเปลี่ยนอะไรเงี้ย แต่แบบเธอมันดีจริง ฉันชอบมาก เข้าใจที่